นาตาลีแนะป๋อณัฐวุฒิควรผ่าตัดด่วนหลังจากป่วยจนต้องหามส่งโรงพยาบาลแอดมิทเลยนะคะผู้ชมเรียกได้ว่าใจหดใจหายค่ะเพราะว่าข่าวของคุณป๋อณัฐวุฒิเนี่ยยังคงมีมาต่อเนื่องแล้วก็มีมาเรื่อยๆนะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยตกอกตกใจกันทั้งโซเชียลค่ะหลังจากที่คุณเอ๋นะคะได้มีการโพสต์ภาพเนาะซึ่งคุณเอ๋พรทิพย์เนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพของคุณป๋อในขณะที่นอนอยู่โรงพยาบาลค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับเขียนระบุข้อความถึงอาการบอกว่าสงสารพ่อหนักมากไข้ขึ้นเกือบ40หนาวสั่นหัวใจก็เต้นเร็วอาเจียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนจะอาเจียนอะไรประมาณนี้ค่ะอีกทั้งคุณเอ๋เนี่ยก็มีการเช็ดตัวให้แล้วก็สั่นค่ะปวดตัวมากๆนอนเนี่ยก็นอนทั้งวันนะคะจนไม่ไหวค่ะเห็นแล้วก็ตกใจถึงขนาดที่บอกว่าเฮ้ยพี่ป๋อไปเถอะไปโรงพยาบาลค่ะผู้ชมจึงตัดสินใจเอาโอเคไม่ไหวแล้วแหละไข้ก็ไม่ลดเช็ดตัวก็แล้วไม่ลดจึงไปโรงพยาบาลค่ะสรุปว่าหมอให้แอดมิทแล้วก็รีบตรวจโควิดนะคะระหว่างที่รอผลตรวจเนี่ยก็ให้นอนรออยู่ที่ห้องฉุกเฉินประมาณ4ชั่วโมงจนกว่าผลจะออกสรุปก็คือรอดค่ะไม่ได้เป็นโควิดนะคะใจหายใจคว่ำเลยคุณหมอบอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบมันเหมือนจะเป็นแผลนะคะแล้วก็น่าจะติดจากลูกติดมาจากลูกนะคะแต่ว่าพ่อเนี่ยจะเป็นหนักกว่าลูกค่ะงานนี้เขาบอกว่าขอให้ไข้ลดทีเถอะสงสารจังเลยปกติแข็งแรงมากอันนี้ก็เป็นคำพูดของคุณเอ๋นะคะพร้อมกับมีการแท็กหาคุณป๋อด้วยค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตนะคะ แห่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างมากเลยค่ะกับกรณีนี้กับเคสนี้ของคุณป๋อนะคะเพราะว่าตกใจจริงๆค่ะโดยนอกจากบรรดาแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็มีการออกมาให้กำลังใจนักแสดงรุ่นเก่ารายนี้ด้วยก็จะมีคุณนาตาลีเดวิสค่ะนักแสดงรุ่นน้องเนี่ย ก็ได้มีการเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นทันทีค่ะพร้อมกับแนะนำบอกว่าเอ้ยพี่เอ๋พรทิพย์เนี่ยดูดีๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนูผ่าออกไปแล้วตอนแรกเรียกได้ว่ายังไงอะผ่าไปแล้วค่ะผ่าออกไปเลยหนูผ่าหมดแล้วไม่เจ็บคออีกเลย ก็เลยปรึกษากับคุณเอ๋นะเนี่ยตอนนี้หนูผ่าไปแล้วนะไม่เจ็บคออีกเลยค่ะไอ้ทอนซิลเนี่ยเจ็บทีนึงมันทรมานมากๆเลยนะหายไวๆนะคะอันนี้ก็เป็นคุณนาตาลีคอมเมนต์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมคุณป๋อณัฐวุฒินะคะเคยมีการลงภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่กำลังดูแลลูกชายคนเล็ก ลูกชายเนี่ยกำลังป่วยด้วยค่ะพร้อมกับระบุข้อความนะคะว่าอาการดีขึ้นแล้วเริ่มมีฤทธิ์แล้ว เริ่มกลับมาต่อกรได้อีกครั้งแฮชแท็กดีนะกินข้าวได้ไม่งั้นป่วยนานกว่านี้เนี่ยจะแย่เลยแฮชแท็กขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับน้องดีขึ้นแล้วแฮชแท็กแทบจะไม่ใช่พ่อแล้วซึ่งคราวนั้นเนี่ยเหล่าแฟนคลับใช่ไหมคะก็ได้มีการเข้ามาให้กำลังใจคุณลูกเนาะแต่ล่าสุดค่ะแฟนคลับกลับตาลปัตรค่ะต้องเทกำลังใจไปหาคุณพ่อแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าหนักกว่าคุณลูกนะคะอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้นะคะใน Instagram ของทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณป๋อณัฐวุฒินะคะ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเช่นกันค่ะว่าอาการของคุณป๋อที่ป่วยเนี่ยแล้วก็การแนะนำของนักแสดงรุ่นน้องนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะมีการตัดสินใจอย่างไรนะคะจะผ่าหรือเปล่าหรือว่าจะรอไปก่อนหรือจะยังไงนะเชื่อว่าถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยศรีภรรยาอย่างคุณ เอ๋เนี่ยก็คงต้องมาอัปเดตให้แฟนคลับได้หายห่วงอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมยังไงทางทีมข่าวนะคะก็ต้องขอให้คุณป๋อเนี่ยหายป่วยเร็วๆนะคะแฟนคลับเนี่ยรอให้กำลังใจคุณป๋อกันเพียบเลยค่ะหายป่วยเร็วๆนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม